นะคะพี่น้องเด้อ ญาติธรรมเนาะค่ะ สายญาณของญาติธรรมเนาะค่ะ ของครูบาอาจารย์เนาะค่ะ หลวงตาม้าเด้อค่ะ พี่น้องเด้อค่ะ ตอนนี้ก็กำลังเริ่มพัฒนาแล้วเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ กำลังไปได้เร็วค่ะ พี่น้องค่ะ ไปได้เร็วค่ะ ตอนนี้ก็ไปได้เร็ว ถือว่าไปได้เร็วค่ะ การเฮ็ดการสร้างอยู่ในวัดในวาเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ ค่ะ เป็นสถานปฏิบัติธรรมเนาะค่ะ พี่น้องเด้อ ที่แอดได้ขึ้นที่อยู่ให้เนาะค่ะ สำหรับ FC แฟนช่องเนาะค่ะ อยากเดินทางมาปฏิบัติเนาะค่ะ ก็เดินทางมาได้เด้อค่ะ พี่น้องเด้อ มีสวดมนต์ทุกมื้อค่ะ พี่น้องค่ะ สวดมนต์ทุกวันเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ สวดมนต์ทุกวันค่ะ ผู้ใดสิเดินทางมาปฏิบัติธรรมนำพระอาจารย์เพิ่นก็เดินทางมาได้เนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ถือว่าไปได้เร็วค่ะ พี่น้องค่ะ กำลังทำ กำลังบุกเบิกว่าเท่าไปเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ บุกเบิกสถานที่ปฏิบัติธรรมค่ะ พี่น้องค่ะ ที่อยู่ก็ตามที่ขึ้นให้เด้อค่ะ พี่น้องเด้อค่ะ ค่ะ พระอาจารย์คะ นมัสการเจ้าค่ะ ค่ะ เป็นจังไดแน่เนาะค่ะ ฝันดีบ่ทางนี้อาจารย์ ปฏิบัติอย่างเดียวแม่นบ่ค่ะอาจารย์ กำลังทำความสะอาดเนาะอาจารย์เนาะ ค่ะ จังว่าบอกสายญาติธรรมผู้ใดอยากมาเดินทางมาปฏิบัติเนาะอาจารย์เนาะ เดินทางมาสวดมนต์ไหว้พระได้เด้อค่ะ พี่น้องเด้อ อันนี้เป็นสายของหลวงตาม้าเนาะค่ะอาจารย์ โอ้ น้ำก็อุดมสมบูรณ์นะอาจารย์เนาะ อันนั้นเจาะใหม่เห็นบ่ค่ะ เปิดทิ้ง <laughs> โอ้ค่ะ เปิดลงมาหาน้ำตกนี่บ่ค่ะอาจารย์ อ๋อ ค่ะ พระอาจารย์เพิ่นว่าอยากมาเบิ่งน้ำตกต้องมามื้อฝนตกค่ะพี่น้องค่ะ ฝนตก ฝนตก อากาศเย็นสบายค่ะพี่น้องค่ะ เงียบสงบค่ะ สำหรับ FC แฟนช่องเนาะค่ะ อยากเดินทางมา อยากเดินทางมาสวดมนต์ปฏิบัติธรรมไหว้พระสวดมนต์นำกันกับอาจารย์เพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เดินทางมาได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ที่อยู่ตามที่แอดขึ้นให้เลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อยู่อำเภอเพ็ญค่ะพี่น้องค่ะ อยู่อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรเฮานี่แหละค่ะพี่น้อง ค่ะ น้ำตกค่ะพี่น้องค่ะนี่ น้ำตกน้อยพี่น้องค่ะ แต่คันฝนตกมาสิเป็นน้ำตกใหญ่อยู่พี่น้องค่ะ เนี่ย อันนี้จุดพักชั่วคราวเนาะค่ะ พักสวดมนต์ไหว้พระเนาะค่ะ บ้านหลังนั้นเนาะค่ะ ที่สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะ เหมาะที่สิเฮ็ดปฏิบัติธรรม อันนี้มีเจ้าภาพใจดีเศรษฐีใจบุญเพิ่นถวายที่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ แล้วก็ที่บ้านหลังนั้น ถ้าเป็นชาวบ้านเฮาธรรมดาเฮ็ดแล้วมันสิอยู่บ่ได้ค่ะพี่น้องค่ะ เนื่องจากที่แฮงค่ะพี่น้องค่ะ ที่แรงเนาะค่ะพี่น้อง หรือว่าเป็นที่อาถรรพ์ก็ว่าได้เนาะ ที่ไว้สำหรับเป็นวัดเป็นวาจังซี่นะคะพี่น้องค่ะ เป็นวัดเป็นวา เป็นสถานปฏิบัติธรรมจังซี่ค่ะพี่น้องค่ะ เพราะฉะนั้นเฮาก็เป็น คนธรรมดาเฮาหรือว่าเป็นไทบ้านไทเมืองอาจสิอยู่บ่ได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันเป็นสถานที่เหมาะกับการเฮ็ดวัดเฮ็ดว่าเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมจังซี่ค่ะพี่น้อง ค่ะเพิ่นก็ได้ถวายที่เด้อค่ะพี่น้องเด้อก็ขออนุโมทนาบุญนำเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะได้แอดมาสวดมนต์มื้อหน้าก็สิได้ถ่ายทอดให้เบิ่งนำเนาะค่ะพี่น้องเนาะว่ามาสวดมนต์ มาปฏิบัติธรรมได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อรองรับได้หลายค่ะพี่น้องค่ะสายศิษยานุศิษย์สายหลวงตาม้าเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะมาได้เนาะค่ะเดินทางมาได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ อันนี้แหละค่ะเพิ่นกำลังบุกเบิกกำลังเฮ็ดกำลังสร้างพี่น้องค่ะกำลัง ห้องน้ำห้องท่าก็กำลังขึ้นหลายแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะไปได้เร็วมากเลยค่ะเพราะว่าหลวงตาเพิ่นดังเนาะค่ะบ่มีผู้ใดบ่รู้จักหลวงตาม้าเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะบ่มีผู้ใดบ่รู้จักเลยค่ะ เนาะค่ะตามที่อยู่ที่ แอดได้ขึ้นให้นั่นแหละค่ะพี่น้องเดี๋ยวสิไปถ่ายให้เบิ่งอีกรอบนึงเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นะคะ ฮะ ก็ถือว่าไปได้เร็วเนาะค่ะพี่น้องเนาะการเฮ็ดการสร้าง ครูบาอาจารย์ดังบารมีเพิ่นหลายค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นก็สร้างได้ไวเนาะค่ะศิษย์สายานุศิษย์ของหลวงตาม้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวไปถ่ายที่อยู่ให้อีกเทื่อนึงเด้อพี่น้องเด้อ
พี่น้องนี่เด้อค่ะ สถานปฏิบัติธรรมเนาะค่ะ สาขาอำเภอเพ็ญเนาะค่ะ เลขที่232หมู่3บ้านนาซอนบ่ค่ะพี่น้องบ้านนาซอนตำบลเพ็ญอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีค่ะ เป็นสายปฏิบัติธรรมของ หลวงตามานี่ค่ะ พี่น้องนี่ค่ะเพิ่นกำลังเฮ็ดกำลังสร้างคือกันค่ะ พี่น้องค่ะ อันนี้น่าจะเป็นห้องน้ำค่ะ พี่น้อง ค่ะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็สวดมนต์อยู่ค่ะสวดมหาจักรพรรดิเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ เป็นพื้นที่กำลังเฮ็ดกำลังสร้างเป็นวัดเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ ค่ะมาเอาบุญนำกันได้เด้อพี่น้องเด้อ จะส่องให้อีกครั้งหนึ่งพี่น้องค่ะเพื่อพี่น้องบ่ทันที่อยู่เนาะค่ะ พี่น้องค่ะนี่เด้อที่อยู่ นี่ล่ะพี่น้องตามนี้เด้อค่ะ เด้อ ถ้าจังใดก็โทรมาสอบถามแอดได้เนาะค่ะ พี่น้องเนาะ
ธัมมาสังฆาปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวารังคันทัง สีวาลีจะมหาเถ รัง อาหังวันทามิทาโต อาหังวันทามิสาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมาสังฆาปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวารังคันทัง สีวารีจะมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรม สังฆปูเชมิ